สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ หลายท่านที่ปลูกต้นไม้ผ่านไปหนึ่งเดือน สองเดือนผ่านไปเป็นปี มันก็ยังไม่โต มันมีสาเหตุมาจากอะไร และจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ไปชมด้วยกันเลยครับ วันนี้ผมจะมาปลูกมันเบอรี่ครับ มันเบอรี่ที่ผมเพาะเอาไว้เนี่ยเป็นมันเบอรี่พันธุ์ไวท์คิงครับ ไวท์คิงเนี่ยเขาจะมีรสหอมหวานเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ และวันนี้ผมจะเอาลงดินหลังจากที่ผมเพาะเอาไว้ในกระถางเนี่ยเป็นเวลานานมากๆเลยนะครับ แต่ปัญหามันเกิดอยู่ที่ตรงนี้ครับ เนื่องจากเราเอาไว้ในกระถางเนี่ยนานทำให้มันรากวนครับ สาเหตุที่ทำให้ต้นไม้ไม่เจริญเติบโตก็เนื่องมาจากรากวนนี่เองแหละครับ ต้นไม้ที่มันอยู่ในกระถางนานๆ หรือแม้แต่อยู่ในถุงเพาะถุงปลูกนานๆ จะทำให้รากวนครับ รากวนหมายถึงปลายรากของพืชที่มันวนอยู่รอบๆกระถาง มันไม่สามารถที่จะขยายไปได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรากกอดต้นหรือรากวนกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะดึงออกมาเลย ดึงออกมาจากกระถางอันนี้นะครับ นี่ โอ้โห นี่นะครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับ นี่คือรากวนครับ เขาจะวนรอบๆเนี่ยครับ เขาจะวนรอบๆเนี่ย เวลาเราเอาไปปลูกเนี่ย เขาจะไม่ค่อยจะโต เนื่องจากรากเขาเนี่ยเริ่มวนแล้ว เราจะต้องดึงออกนะครับ ถ้ามีกรรไกรก็ใช้กรรไกรตัดเลยก็ได้นะครับ เนี่ยครับคือรากวนครับ มันจะวนอยู่รอบๆก้นกระถางครับ กระถางนี้ผมใช้ผ้ารองก้นกระถางด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงผ้าออกด้วย นี่ นี่ไงครับ ผ้าผมเอารองก้นกระถางเอาไว้ ผมดึงผ้าออกมาเลยครับ เนื่องจากรากวนเขาเนี่ยเยอะมากดูครับ โอ้โห ผมจะใช้มือดึงเนี่ยคงยากและก็ลำบาก เนื่องจากผมบำรุงเขาด้วยปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านนี้นะครับ เขาจึงมีรากเยอะขนาดนี้ครับ เพราะว่ามูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านเนี่ยมีส่วนผสมของเชื้อราไตรโคเดอร์มา แล้วก็มี เอ็น พี เค ครบ โดยเฉพาะ N หรือไนโตรเจนเนี่ยมีสูงถึง สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้รากเขาขยายได้ดี เนี่ยครับ ผมจึงใช้เสียมครับ นี่ ถ้ามีมีดก็ใช้มีดได้เลยนะครับ ใช้มือดึงคงไม่ได้ครับ เนี่ยนะครับ มันยาวมากๆเลย ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะครับ เนื่องจากว่าเขากลัวว่าเขาจะตายครับ เนื่องจากปลายรากของเขาถูกทำลายแบบนี้ครับ เขาจึงจะรีบสร้างปลายรากขึ้นมาใหม่ ทำให้ต้นเนี่ยโตเร็วนั่นเองล่ะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกลงไปเลย ชุบ แล้วก็ไม่ลืมนะครับที่ผมจะใช้ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านนี่แหละครับ เพียงสองกำมือเท่านั้นเอง แล้วก็รดน้ำเพียงแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ รากบนรากกอดต้นเราควรที่จะตัดทิ้งนะครับ หลังจากที่เราตัดทิ้งแล้วเราไม่ต้องกลัวครับว่าเขาจะตายเขาจะรีบสร้างรากขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็บำรุงเขาด้วยปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านที่มีไนโตรเจนสูง สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไนโตรเจนที่สูงนี้จะช่วยให้เขาโตเร็วงามไวและก็ใบสวยด้วย ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านที่อยู่ในมือผมนี้ขนาดบรรจุ หนึ่ง กิโลกรัม ราคา ห้าสิบ บาท ท่านสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ